โทษแห่งกามมันเป็นเรื่องของจิตใจ นะไม่อยากให้เขาไปเป็นของคนอื่นเนี่ยโอ้โห อยากได้เขามาครอบครองเนี่ยโอ้โห เชื่อไหมว่า คนคนหนึ่งถ้าไปหลงรักใครคนหนึ่งเนี่ย ยอมเปลี่ยนตัวเอง ยอมเสียความเป็นตนเองไปเลย นะเมื่อเขาได้คนนั้นมาครอบครองแล้วเขาจะกลับมาเป็นตัวเขาเอง มันก็เลยเลิกกัน ถึงมันไม่เลิกก็ทนอยู่ไปเท่านั้น นะ แค่นั้นเอง นะ ที่เราว่าโลกนี้มีความรักความรัก รักที่ประกอบไปด้วย กิเลส นะ ความรักของปุถุชนเนี่ยอยากครอบครองมีไหม ไม่มีหรอกที่ว่าเอ้ยเรารักเขาด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะเป็นของใครก็ได้เราแค่สนับสนุนเขา ถุย <laughs> นะให้มันสะเทือนกิเลสในหัวจิตหัวใจหน่อย นะหนึ่งอยากครอบครอง อยากอยู่ใกล้ อยากสัมผัส อยากกอดอยากหอมไม่อยากให้เขาเป็นของคนอื่น ไม่เว้นแม้แต่แม่กับลูก ผู้เป็นแม่ก็เป็นอย่างนี้ และมีความหวังดีอยู่ในนั้น ทุกคนแม้แต่ความรักของชายหนุ่มก็มีความหวังดีอยู่ในนั้นถ้าตัวความหวังดีหรือเมตตานี่เด่นกว่าคนที่จะยอมทำลายตัวเองคือยอมทุกข์เพื่อให้เขามีความสุขมันจะมีคนประเภทนี้อยู่นะ คือยอมให้เขาไปเป็นของคนอื่นที่ดีกว่าเรา มันมีจริงมันมีจริง นะเคยเห็นมาแล้ว นะ ถ้าตัวเมตตานี่เยอะ แต่ถ้าตัวแบบ อยากครอบครองเยอะ ไม่ได้ ทั้งตบทั้งตีมึงจะเป็นของคนอื่นไม่ได้ต้องเป็นของกูคนเดียว ไม่ได้พวกนี้จะลงไม้ลงมือเลยไม่สนเมตตาจะน้อยทะเลาะกันชิบหายก็ไม่เลิกคนนี้ ขึ้นโรงพักก็ไม่เลิก จริงไหม นี่เนี่ยนี่ความรักของปุถุชน ไม่เหมือนความรักของพระพุทธเจ้านะ